กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง การสู้รบต้องตระเตรียมเสบียงคลัง เพื่อที่ยังไปสู้รบกับเขาได้ ปรารถนาความสุขในภายใน บุญนั้นไซร้สั่งสมไว้ใช้เดินทาง ใช้เดินทางให้เข้าถึงซึ่งวิมุตติ จิตใจหยุดมุ่งเข้าหาทางสายกลาง มรรคองค์แปดทำใจใสกระจ่าง จิตปล่อยวางวิมุตติเกิดเลิศจริงๆ